สวัสดีครับ พบกับบรรยากาศตอนเช้าของ TF ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวกโศกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นเช้าวันพฤหัสที่ 30 พฤษภาคม 2567 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กลางแปลงหญ้านะครับ ตรงนี้เป็นแปลงหญ้ามันมาเลทั้งหมด 3 งานนะครับ ใช้ท่อนพันธุ์ปลูกไปที่ 60 กิโลนะครับ ตกงานละ 20 กิโลนะครับ แต่ว่าใครจะปลูกงานละ 10 กิโลก็ได้นะครับ ไร่หนึ่งก็ใช้ 40 กิโลนะครับ ถ้าปลูกงานละ 20 กิโลก็ไร่หนึ่งใช้ 80 กิโลนะครับเนี่ยหนาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องรอระยะเวลา ตอนแรกที่ผมปลูกที่ใช้ท่อนพันธุ์น้อยเพราะว่าประหยัดเงินค่าท่อนพันธุ์สองเราไม่ได้รีบใช้หญ้านะครับ ไม่ได้รีบใช้หญ้า อันนี้ปลูกได้นะครับ อันนี้ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ดินไม่ค่อยดีนะครับ ดินเสียนะครับ แต่บ้านผมก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเอียดมันเป็นเอียด ตายทุกสิ่งอย่างนะครับ ก็จะมีขึ้นมาบ้างนะครับ ดินเสียจากการใช้น้ำบาดาลหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเลยครับเพราะว่าพื้นดินก็แถวนี้ก็เป็นเอียดเป็นเกียร์กันนะครับ ดินเค็มกันนะครับ เป็นปกตินะครับในส่วนของที่ผมซื้อมาตอนนั้นก็กิโลละ 8 บาท 480 บาทนะครับ ถ้าจะไม่ผิดก็ 60 กิโลวิ่งไปเอาเองนะครับ วิ่งไปเอาเองแนะนำให้ใกล้ถ้าใกล้ก็วิ่งไปเอาเองนะครับ หรือว่าถ้าใครเห็นขายที่อยู่ในอันนี้ก็ซื้อมาปลูกได้นะครับ กระสอบละพร้อมส่ง รวมเท่านั้นเท่านี้ปลูกได้นะครับ นี่ตอนนี้ของผมจะใกล้ครบ1ปีแล้วอีกประมาณ2เดือนหรือ3เดือนนี่จะครบ1ปี ท่อนพันธุ์เยอะนะครับ ตอนนี้คือท่อนพันธุ์เยอะ หมายถึงว่าอันนี้ไม่ได้จำหน่ายนะครับ หมายถึงว่าพูดให้ฟังเฉยๆว่าท่อนพันธุ์ผมเยอะ ผมสามารถปลูกได้เลยเนี่ยไร่ละตันก็ยังได้นะครับเนี่ยปลูกสาธิตนะครับไร่ละตัน คิดเป็นเงินก็ไร่ละหมื่นกิโลละ10 บาทแต่อันนี้พูดถึงในเรื่องของที่เรามีท่อนพันธุ์แล้วนะครับ แต่ว่าเราเริ่มจากท่อนพันธุ์ที่480 บาทนะครับ เราสามารถปลูกขยายท่อนพันธุ์เป็นของตัวเองได้นะครับ ท่อนจะใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเรามีท่อนพันธุ์เองแล้ว แต่ว่าจากแนะนำให้เกษตรกรที่จะปลูกใหม่ซื้อมาแค่ไม่ต้องเยอะครับ 40-50 กิโลก็ปลูกได้นะครับ เพราะว่าโดยลักษณะของหญ้าแล้วมันเป็นหญ้าแบบเลื้อยนะครับ แบบเท้าเคลีย หญ้ามันจะเป็นหญ้าเท้าเคลียนะครับหญ้าเลื้อยเลื้อยมีไหลคล้ายๆพวกแพงโกล่านะครับพวกนี้หญ้ามันก็เลยจะเลื้อยแบบเดี๋ยวครอบคลุมพื้นที่เดี๋ยวก็หนาเองนะครับก็ซื้อเยอะก็แล้วแต่คนนะครับ ก็แต่ผมก็ใช้วิธีประหยัดเงินเอา เงินส่วนที่เหลือก็ซื้อปุ๋ยมาหว่านได้เยอะนะครับ ถ้าเรา ไม่ลงเขาเรียกว่าอะไรนะ ลงท่อนพันธุ์ไม่เยอะ ถ้าท่อนพันธุ์สมมุติว่าลงท่อนพันธุ์ไร่ละ400กิโลอย่างเงี้ย ไร่ละ 4,000 นะครับโอ้ก็ ถือว่าเยอะ อันนั้นหนาเลยนะครับ หนาเลยต้องยอมรับเลยว่าหนาเลยนะครับ มีข้อดีนะครับ ข้อดีคือหนาเลย หนาเลยข้อเสียคือไม่มีข้อเสียนะครับ ไม่มีข้อเสียมีแต่ข้อดี ถ้ามีเงินซื้อท่อนพันธุ์นะครับอันนี้ครับ นี่ ยางอันนี้ผมเดินมาดูหญ้าไอ้แปลงหญ้าไนท์ที่ผมปลูกแปลงสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ อย่างที่ผม เขาเรียกอะไร อย่างที่ผมปลูกเพราะว่าผมไม่ได้รีบนะครับ ผมไม่ได้รีบ ผมก็เลยปลูกแค่60กิโลในพื้นที่3งานแค่นั้น ผมไม่รีบ แล้วตอนนี้ผมมีท่อนพันธุ์เป็นของตัวเองแล้ว ผมจะปลูกไร่ละ40กิโล400กิโลก็ได้นะครับ แต่ว่าจะทำไม่ทำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นแนวทางนะครับ อันนี้ผมพาเดินมาดูแปลงหญ้าไนท์ของผมนะครับ นี่นะครับหญ้าไนท์ของผมก็มีท่อนพันธุ์เป็นของตัวเองแล้วนะครับ ปลูก ไร่ละตันก็ได้นะครับเนี่ยอยู่ที่คุณขี้เกียจหรือเปล่า มันก็ต้องขี้เกียจอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่า ขนาดเกี่ยวให้วัวกินก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับ อันนี้เดินพาเดินมาชมเฉยๆนะครับ ว่าหญ้ามันเป็นยังไงนะครับ ลูกลักษณะของหญ้าไนท์มันก็จะเป็นการแตกกอแบบ แตกหน่อออกมาจากพื้นดินนะครับ ไม่มีการไหลนะครับ มันก็เลย อาจจะใช้ท่อนพันธุ์ที่ เยอะนิดนึง ที่เยอะเพื่อจะให้ครอบคลุมพื้นที่ได้เร็ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเราให้มันกระจายได้ในพื้นที่ที่แบบตอนที่ผมปลูกใหม่เนี่ยกระจายเป็นพื้นที่เต็มพื้นที่ประมาณ 100% เลยนะครับ ในระบบกระจายเป็นเต็มพื้นที่แปลงนี้ไร่หนึ่งหนึ่งไร่เนี่ยเต็มพื้นที่ 100% แต่ว่าความหนาแน่นก็จะประมาณสัก 30% โดยประมาณบวกลบนิดหน่อยนะครับ ความหนาแน่นหมายถึงว่ากระจายเต็มพื้นที่ แต่ว่าความหนาแน่นของการปลูกน้อย อัตราการเกิดน้อยนะครับ แต่ผมใส่ท่อนพันธุ์เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าอัตราการเกิดน้อยแล้วก็ลักษณะการปลูกที่เราปลูก เขาเรียกอะไรนะ การปลูกที่เราเลือกปลูกนะครับ เราไม่ได้เลือกทำแบบนาตมนะครับ ตอนนั้นเราทำแบบเลือกเป็นแบบหว่านแล้วนะครับ หว่านดินแห้งนะครับ ก็เชิงนาตมนะครับ ที่คลิปก่อนๆที่ใครเห็นผมก็ ที่ผม ถ่ายไว้นะครับ ผม ขอคุยไปด้วยขอถอนต้นคิวๆไปด้วยนะผมหว่านดินแห้งนะครับ หมายถึงว่าดินแห้งแล้วก็เอาท่อนพันธุ์มาลง แล้วก็พอเอารถไถนามาปั่นเสร็จแล้วก็สูบน้ำใส่นะครับ แช่น้ำไว้เลยนะครับ ให้น้ำลดเองนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ว่า เกิดไม่ค่อยดี สมมุติว่าใช้ท่อนพันธุ์ 100% เกิดประมาณ 30% แต่ว่าในส่วนของ 30% นั้นคือกระจาย กระจายเต็มพื้นที่ 100% นะครับเนี่ยอย่างฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจากนั้นเราก็รอนะครับรอในที่นี้ก็คือหมายถึงรอหญ้ามันตั้งหลักตั้งตัวได้แล้วมันก็แตกหน่อแตกกออะไรของมันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เราก็จะบำรุงหมายถึงว่าพูดในเชิงทฤษฎีนะครับเราก็ต้องบำรุงด้วยให้น้ำ ลดน้ำให้ปุ๋ยลดน้ำให้ปุ๋ยสลับกันไปนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทำสักอย่างนะครับตอนนี้คือปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับอันนี้คือ เขาเรียกอะไรนะ ปล่อยเป็นธรรมชาติให้ฝนฟ้าเป็นคนดูแลนะครับเพราะว่าระบบจัดการน้ำยังไม่เสร็จนะครับตอนแรกนึกว่าจะเสร็จแล้วแต่ว่า ด้วยที่เป็น สูบน้ำบาดาลด้วยไฟฟ้าก็มีค่าใช้จ่ายทุกครั้งที่สูบนะครับก็เลยยังไม่เสร็จเรื่องน้ำบาดาลนี้ก็ยังต้องได้ทำต่อกันอีกในปีนี้อยู่นะครับในปีนี้ถ้าปีนี้น่าจะปีนี้ไม่เสร็จเพราะว่าปีนี้มันอยู่ในช่วงของฤดูฝนแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้น้ำแล้วนะครับก็น่าจะเป็นฤดูกาลหน้านะครับ หลังเก็บเกี่ยวฤดูกาลหน้าก็อาจจะได้มีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อจะใช้ในระบบน้ำเพื่อจะให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่าปีนี้ก็ผิดพลาดไปหลายประการนะครับเรื่องระบบน้ำนะครับ เหมือนกับรอบแรกที่เคยคุยไปไว้นะครับรอสูบน้ำลดหญ้าทั้งหมด10เอาตีไป12ไร่นะครับหญ้าทั้งหมด12ไร่เนี่ย เดือนแรกนี่หมดไป 4,300 บาทนะครับ ค่าไฟนะครับ หมายถึงว่าครอบคลุมหมดนะครับทุกแปลงเลยนะครับ แปลงละเกือบ2รอบนะครับ 4,300 บาทเราก็เลยมองว่าเอ้ยมันแพงเกินไปนะครับต่อเดือนนะครับถ้าเราจะลดให้มันแบบลดพอให้หญ้าแบบงามหญ้าแบบอะไรพวกนี้เราต้องเสียเงินประมาณเดือนละ 4,000 บาท ทำไมลดเหลือเดือนละ 2,000 บาทได้ไหม 2,000 บาทก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ครอบคลุมทุกแปลงนะครับอาจจะความชุ่มชื้นไม่ถึงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตามปริมาณนะครับเงิน จ่ายค่าไฟเยอะแล้วก็ได้น้ำเยอะเงินจ่ายค่าไฟน้อยแล้วก็ได้น้ำน้อยนะครับ ครับของเรามันก็ขึ้นอยู่ที่ เงินที่จะใช้สูบน้ำนะครับก็เลยพักเรื่องของระบบน้ำบาดาลด้วยไฟฟ้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าเรามองว่ามัน เงิน 4,000 5,000 เรามองว่ามันก็ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับกับการที่เราจะเอาตังตรงนั้นมาลดน้ำนะครับเราก็เลย มองว่าถ้าเราเอาเงิน 3-4 พันไปทำเปลือกมาล้างมากรีดให้วัวกินมันก็จะได้แบบ ต่อเดือนเลยนะครับต่อเดือนแล้ววัวก็น่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะมี เปรียบเทียบแล้วน่าจะมีเขาเรียกว่าน่าจะได้ประโยชน์มากกว่ากัน จากที่เอาเงินมาลงทุนสูบน้ำลดหญ้านะครับ แต่ว่าไม่ใช่อ๋อขอโทษนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่คุ้มนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ลดนะครับเราลดไว้อยู่นะครับลดไว้อยู่ ลดไว้เพื่อไม่ให้หญ้าตาย <laughs> ลดไว้อยู่แต่ว่าไม่ได้ลดแบบเต็ม 100% ที่เห็นกล้องผมสั่นๆนี่ครับผมมาเดินถอนต้นนี้นะครับ ให้ได้เช้าละ10ต้น20ต้นก็ไม่มีปัญหานะครับนี่ ดูไปด้วยกันนะครับที่กล้องมันสั่นก็อย่างนี้เลยครับ ที่เห็นผมถือแล้วกล้องมันสั่นเพราะว่า เวลาช่วงเช้าเราก็ มีจำกัดนะครับ ผมก็ถ่ายไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยอาจจะกล้องสั่นๆก็ เปิดฟังเสียงก็ได้นะครับ พูดคุยสอบถามกันเข้ามาใน ช่องทางคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ผมลงมาดูนี่คือ เนี่ยอย่างเงี้ยเยอะนะครับนี่ เยอะนะ เยอะเราก็ต้องได้ถอนออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรา สักพักเราก็จะได้เนี่ยได้มาตัดให้วัวกินนะครับตัดให้วัวกิน โยนทิ้งไว้ตรงนี้ เราก็เลยมองว่าเราทำโซลาร์เซลล์ดีกว่า นะครับเราทำระบบโซลาร์เซลล์ ดีกว่าเพื่อจะได้ประหยัด เงินส่วนนี้ต่อรายเดือนแล้วก็เอาเงินรายเดือนส่วนนั้นไปซื้อเปลือกมาล้างมากินมาให้วัวกิน น่าจะได้ประโยชน์ทั้งสองทางนะครับ ก็เลยพักไว้ก่อนก็เลยลดแค่ไม่ให้หญ้าตายนะครับลดน้ำไว้ไม่ให้หญ้าตายแค่นั้นนี่ ถอนในนี่นะครับ ลดน้ำไว้ไม่ให้หญ้าตาย ก็ใครที่จะทำระบบ น้ำระบบอะไรก็ดูให้ดีก่อนนะครับว่า ของเราเหมาะยังไงนะครับเพราะว่าของผม มันพื้นที่มันเยอะ มันไม่เหมือนกับตอนที่เจตนารมณ์ที่ผมทำตอนนั้นนะครับตอนแรกๆที่ผมซื้อปลามาคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลดน้ำข้าวอย่างเดียวนะครับทำนาอย่างเดียวมันก็ มีหน้าเดียวนะครับ3 เดือน4 เดือนอย่างเงี้ย3 เดือน4 เดือนคุณเสียเงิน เดือนละ 4,000 กว่า3 เดือน4 เดือนก็จ่ายได้ไงครับแต่ว่าอันนี้มัน ตลอดไงครับมันเรื่อยๆอย่างเงี้ย หน้าแล้งมี 6-7 เดือนอย่างเงี้ย 7-8 เดือนอย่างเงี้ยคุณต้องสูบน้ำ ทุกเดือนอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่าอู้ มันเสียเงินส่วนนี้ไปเยอะเกินก็เลย จะปรับเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์ ปีหน้าเราจะได้ดู ระบบหญ้าของเราน่าจะเต็มระบบแล้ว แต่ก็ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับปรับปรุงไปเรื่อยๆ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนี่เป็นแปลงหญ้าไนท์ที่เราปลูกใหม่นะครับนี่ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่แล้วก็ตรงนี้นี่ติดกันตรงนี้ก็เป็น ป่านะครับ แปลงป่าของเราหนึ่งงานครึ่งนะครับ แปลงป่าของเรา นี่นะครับ มีต้นยางนานะครับ ที่เรามาดูนี่นะครับ เดี๋ยวผมปลูกเพิ่มอีก100ต้นนะครับ ผมปลูกพื้นที่ตรงฝั่งโน้นนะครับ ฝั่ง ผมสั่ง ต้นพันธุ์ยางนามาแล้วอีก100ต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปลูก เพิ่ม ปีนี้นะครับ ผมว่าผม อยากจะปลูกทำ แปลงเห็ดนะครับ แปลงเห็ด จะปลูกในระยะ4คูณ2เมตรนะครับ แปลงเห็ด ปลูกไว้ในแปลงหญ้าแพงโกล่าเก่านะครับ ฝั่งนั้นมัน รดน้ำไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป่าของเราต้นยางนาต้น สักต้นอะไรบ้างนะครับ หลายต้นนะครับ ประมาณไร่ประมาณงานครึ่งนะครับ ปลูก 4-5 ปีแล้วนะครับ แล้วเราพาเดินไป ชมอีกนะครับ นี่นะครับผม ที่จริงถ้าผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ผมก็จะมาถอนต้นชิวๆนี่ทีมนะบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นต้นนี้หยังนะครับนี่ มันเยอะนะครับนี่ ผมก็ไม่อยาก เขาเรียกอะไร ก็ไม่ได้ว่าจะ ถอนไปด้วยถ่ายไปด้วยหรอกครับ แต่ว่ามันเขาเรียกอะไร มันก็เลยต้องทำอย่างนั้นนะครับ นี่วัชพืช หญ้าท้องถิ่นนะครับนี่หญ้าท้องถิ่นก็เลยต้องทำ ไม่ได้จะถอนไปด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย เพราะว่าโทรศัพท์มันสั่นนะครับ แต่พอเราเดินมาเห็นอย่างเงี้ยเนี่ย เราเดินมาเห็นอย่างเงี้ย เราก็มีเวลาน้อยในการเขาเรียกอะไรในการทำ แล้วช่วงว่างเสาร์อาทิตย์ก็เราก็ทำอยู่นะครับ เราก็ทำได้เฉพาะช่วงเช้านะครับ สายมาแดดก็ร้อนเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ย สายมาแดดร้อนเราก็ไม่ได้ถอนแล้วนะครับ เราก็จะถอนเฉพาะช่วงเช้าเฉย ก็ถอนได้น้อยได้มากก็ทำไปนะครับ เดือนหนึ่งจะเสร็จก็ค่อยว่ากันนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ไม่ได้ว่าต้องเสร็จภายในวันนี้เช้านี้นะครับ ข้ามฝั่งมาตรงนี้ก็จะเป็นหญ้า ลูซี่นะครับหญ้าลูซี่ ที่เราตัดไป ในส่วนของ ลูซี่นี่ก็ตาม ฝนฟ้าตาม มีตามเกิดไปเลยนะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเอาหญ้า ไหน คิดว่าน่าจะเป็นหญ้าไหนนะครับเอาลงมาปลูก ใหม่นะครับเดี๋ยวรอฝนลงก่อนนะครับเพราะว่า ลักษณะการปลูกของหญ้าไนก็ น่าจะตอบโจทย์พื้นที่ ของผมและวัวผมนะหมายถึงว่าปลูกแซมกันไปเลยนะครับเนี่ยพื้นที่เดี๋ยวพื้นที่อย่างนี้นะครับนี่พอฝนตกชุกแล้วมันจะเหยียบย่ำลงง่ายแล้วก็เอาหญ้าไนมาเหยียบลงเลยนะครับเหยียบฝัง คือไม่ ปลูกไปด้วยกันเลยนะครับ ไม่ได้ไถหญ้าลูซี่ทิ้งแล้วก็ไม่ได้ ปั่นแปลงใหม่นะครับ ถือว่าแปลงนี้ก็โอเคแล้ว ในส่วนของโอเคในส่วนที่นี้หมายถึงถ้าปลูกหญ้า ถ้าปลูกหญ้าไนท์ได้นะครับ ก็โอเคแล้วเพราะว่าหญ้าไนท์มันไม่ได้เกี่ยวกับมีพื้นที่ลุ่มนิดหน่อยมันก็ไม่ตายนะแต่ว่าหญ้าลูซี่มัน น่าจะมีผลนะครับ ตอนแรกว่าจะปลูกหญ้ามันมาเลยแต่มองแล้วว่าเราเป็นคนขี้เกียจโดย เราเป็นคนขี้เกียจไม่ค่อยได้ รดน้ำใส่ปุ๋ยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหญ้าพวกนั้นมันต้องการดูแลที่ว่ารดน้ำใส่ปุ๋ยให้เต็มที่นะครับ ไม่งั้นก็อย่างของผมอะที่ผมปลูกอะเนี่ยหญ้ามันมาเลย ผมก็ปลูกแล้วผมปลูกแล้วผมได้รู้แล้วนะครับ ว่ามัน เหมาะสำหรับ การดูแลแบบไหน การดูแลแบบผมมันอาจจะไม่เหมาะนะครับ แต่ว่าในส่วนที่คุณแบบมีน้ำเยอะมีปุ๋ยเยอะอะไรเยอะอย่างเงี้ยอันนั้นผลผลิตเยอะมากเลยครับ ปุ๋ยถึงน้ำถึงนี่สุดยอดเลยครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ถ้าปุ๋ยถึงน้ำถึงได้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของที่ว่าจะปุ๋ยถึงน้ำถึงอ่ะ คุณ ต้องมีเวลาทำแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับแล้วผมก็ปลูกมาแล้ว ผมดูบริบทของผมแล้วผมไม่เหมาะนะครับเนี่ยอย่างลูซี่อย่างเงี้ย ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันก็โอเคนะครับได้นะครับ ครับเนี่ยแปลงหญ้าลูซี่อีกแปลงหนึ่งที่ผมตัดไปตอนช่วงก่อน ประมาณ2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับเนี่ยผมตัดไปแล้วก็ช่วงนี้ยังไม่ตัดนะครับเนี่ยหญ้าพอตัดแล้วนะครับ ทั้งหญ้ายังหญ้าหวายนาหญ้า วัชพืชที่เป็นท้องถิ่นก็ขึ้นด้วยกันนะครับ แปลงนี้เต็มเลยนะครับเนี่ย สวยนะครับถ้าตัดให้กินตอนนี้ก็คือได้เลย แต่ว่าตอนนี้หญ้าในทุ่งนาก็เยอะนะครับเยอะอยู่ ผมก็ปล่อยให้แทะเล็มที่ตรงอีกแปลงหนึ่งตรงหัวบ้านนะครับ ประมาณสัก7 ไร่ได้อยู่ เป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาแต่ว่าเราทุ่งนาตอนนั้นที่เราปรับปลูกข้าวโพดนะครับนะตอนนี้หญ้ามันเกิดแล้วนะครับวัวก็จะกินอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ได้อยู่นะนี่ บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยไหนบอกว่าแปลงหญ้า แปลงนี้มี10 ไร่ แต่ทำไมไล่ดูแล้วเฮ้ยอันนั้น3 งาน อันนี้1 งาน อันนี้1 ไร่ อันนั้น5 ไร่พอนี่นะครับ มันก็จะแบ่งเป็น ถนนตัดถนนไปตัดเป็นคันนาไปแล้วก็ตัดเป็นโพนไปอันนี้ไปนะครับนี่ถนนอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ถึงมันก็จะอยู่ประมาณ8 ไร่กว่าๆโดยประมาณครับ มันมาเลยก็ปลูกไว้กลางเพื่อนมันมาเลยลักษณะการแตกกอก็เป็นเลื้อยนะครับ เหมือนแพงโกล่าเหมือนหญ้ามันมาเลยหญ้าหลงซูเปอร์อย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนของหญ้าไนท์เนี่ยนะครับ ผมปลูกไว้แต่ว่าผม ชอบหญ้าไนท์นะครับ ผมชอบหญ้าไนท์แปลงนี้จะ5 เดือนได้แล้วนะครับ จะ5 เดือนพรุ่งนี้นะครับนี่วันนี้วันที่30พรุ่งนี้31วันที่1มิถุนายนเนี่ยครบ5 เดือนเลยนะครับเพราะว่าปลูกวันที่1มกราคม2567ปลูกปีใหม่นะครับ แปลงนี้ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ อันนี้รอให้วัวเรากินนะครับไม่ได้เปิดจำหน่ายแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็รอให้วัวเรากินอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ได้เปิดจำหน่าย คาดว่าปีนี้น่าจะพอนะครับ ถ้าระบบดูแลจัดการของเรา เจียดเงินมาดูแลแปลงหญ้าเดือนละ 2,000 เราลงทุนมาดูแลแปลงหญ้าเดือนละ 2,000 ในเดือนละ 2,000 นั้นมีอะไรบ้าง อาจจะฝนทิ้งช่วงได้สูบน้ำ อาจจะเป็นซื้อปุ๋ย มาหว่านนะครับเพราะว่าปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวผมไม่ได้เอามาลงในแปลงเลยนะครับเพราะว่า วัวมัน ไม่ค่อยถูก ไม่ใช่ไม่ค่อยถูกหรอกครับคือที่ผมบอกให้ฟังนะครับ ว่ามันมีกินขี้งัวงัวก็สิบ่ค่อยกินดีปานใดนะครับก็เลยผมก็เลยบ่ค่อยเอาขี้งัวลงมาใส่นะครับเลย อันนี้คือผมตั้งข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับทฤษฎีหลักๆก็คือผมขี้เกียจนะครับผมขี้เกียจทำ ก็น่าจะเป็นสำเร็จรูปเลยคือ1ยูเรีย2ก็คือน่าจะเป็นปุ๋ยขี้หมูขี้ไก่อัดเม็ด ไปอย่างนั้นนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น นี่ในส่วนของน้ำของเรานะครับรอบสุดท้ายที่ผมสูบน้ำไป ขออนุญาตถอนต้น รอบสุดท้ายที่ผมสูบน้ำไป จ่ายตังค่าไฟเป็นเมื่อวานใน 2,000 นะครับ น้ำบ่อนี้ 2,000 บาท ผมก็เลยมองว่ามันไม่คุ้ม ก็เลยพักไว้ก่อนนะครับนี่ส่วนแปลงนี้ก็ยังเป็นหญ้าไนท์2ไร่อยู่นะครับนี่2ไร่ยังปล่อยแทะเล็มทุกวันนะครับ หญ้าไนท์แปลงนี้2ไร่ปล่อยแทะเล็มทุกวันพร้อมกับหญ้าแพงโกล่าด้านบนที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อวานนี้เมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยก็ยังแทะเล็มทุกวันนะครับตอนเช้าอยู่ตรงนี้ตอนบ่ายๆไปอีกแปลงหนึ่งข้ามถนนไปตรงนั้นนะครับ7ไร่ตรงนั้นหญ้าเยอะนะครับหญ้าเยอะ วัวผมจิกินถึง1 ทุ่มเลยนะครับปล่อยไว้หลังบ้านเลย จะเข้าคอกตอนประมาณ1 ทุ่มนะครับช่วงนี้ มืดแล้วก็ยังแทะเล็มหญ้าอยู่นะครับเพราะว่ามันมีหญ้าให้แทะเล็ม เนี่ยนะครับเป็นบรรยากาศของเราในตามสภาวะของวัวถูกนะครับก็เลี้ยงดูกันไปนะครับ ถ้ากินไม่อิ่มหรือว่ากินไม่เต็มก็สงสารนะครับโดย สงสารคนเลี้ยงนี่แหละครับสงสารเองนะครับวัวมันก็ อยู่ได้ของมันโตได้ของมันนะครับอาศัยช่วงวันเวลานี่สังเกตตรงนี้นะครับแปลงนี้นี่ที่ คือผมตรงนี้เนี่ยผมให้สมาชิกแถวหมู่บ้านเนี่ยมาตัดไปแล้วนะครับเนี่ย มุมนี้ ให้มาตัดไปแล้วนะครับเพิ่นตัดไปแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ดูนะครับยาวเท่าอันที่ ปลูกก่อนแล้วนะครับ มันเป็นลักษณะของหญ้าในนะครับ ตัดเร็วยาวเร็ว พอเราตัดเร็วมันก็จะยาวเร็วพอมันยาวเร็วในถึงช่วงหนึ่งแล้วมันก็จะหยุดชะงักนะครับ ตามที่ผมสังเกตนะแต่ว่าคนอื่นไม่รู้เป็นยังไงนะเนี่ยตรงนี้นะครับยาวเท่าตรงนี้เหมือนเดิมแล้วครับเผลอๆจะงามกว่าแล้วก็อ่อนกว่าเพราะว่ามัน อยู่ในช่วงที่ว่าตัดไปแล้วน่าจะตัดไปได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นพวกขอบๆพวกนี้เนี่ยครับ นี่เห็นไหม มันจะสังเกตโดยการที่มันเกิดใหม่เพราะว่าผม ให้สมาชิกแถวบ้านมาตัดหญ้าคันนานะครับตัดหญ้าคันนาไปให้วัว เนี่ยขนาดหญ้าคันนานะครับโดนตัดไปแล้วนะครับเนี่ย ขนาดหญ้าหวายหญ้าธรรมชาตินะครับเนี่ยมันก็ยังงามนะครับ ก็ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ก็มี สมาชิกในกลุ่มหญ้าเขาบอกว่าอยากจะดูแลรักษาหญ้าหวาย เพื่อจะตัดให้วัวกินผมว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับ อาจจะเป็นหญ้าพวกนี้ก็อาจจะเป็นหญ้าแบบพื้นเมืองประจำเมืองหญ้าหวายนี่แหละแค่เราเอามาบำรุงรักษาแล้วก็ดูแลทำให้เป็นระบบมันก็เลยแบบ สวยงามหรือว่าตอบโจทย์ ดีกว่าหญ้าหวายส่วนหญ้าหวายล่ะเรายังไม่เคยทำเป็นระบบปลูกขายหรือว่าปลูกตัดให้วัวกินนะครับ แต่ว่าวัวแถวบ้านผมมันจะคุ้นชินกับหญ้าหวายมากกว่านะครับ นี่นะครับนี่ ตรงมุมนี้นี่คือ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะตรงมุมนี้เนี่ย คือมุมที่ ผมแบ่งหญ้าให้ข้างนอกตัดไปแล้วนะครับ ตัดไปแล้วนี่เห็นไหมพวกที่มันโดนตัดไป มันก็ยาวพร้อมตัดอีกแล้วนะครับนี่มันเป็นนิดหน่อยที่ว่าผมปลูกมาตอนนั้นนะครับนี่ มันก็จะแตกกอมาแล้วพร้อมตัดอีกแล้วนะครับ เนี่ยถ้าตัดเป็นรอบปกตินะได้ตัด2รอบแล้วนะครับหญ้าไหนเนี่ย ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ รดน้ำอยู่แต่ว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่ ส่วนแปลงที่แทะเล็มก็นี่นะครับเริ่มแตกใบเขียวแล้วนะครับวัวก็ไม่กินนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันมีน้ำขังแปลงนะครับนะน้ำมันขังแปลงนี่ ที่ไม่อยากเอาวัวลงเพราะว่าอย่างนี้นะครับนี่เกิดความเสียหายในแปลงหญ้านะครับ แล้วเราเลือกได้ไหม เลือกแบบว่า วัวมันย่ำหญ้าตายไหมหญ้ามันไม่ตายหรอกครับ มันยังไม่ตายหรอก แต่ว่ามันก็จะเกิดความเสียหายของแปลงที่ว่ามันเป็นรอยเท้าวัวหรือว่าอะไรพวกนี้โดนเหยียบย่ำ ตายมันก็เกิดขึ้นใหม่ได้นะครับหญ้ามันทนอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นวัชพืชอยู่แล้ว แต่ประเด็นอยู่คือแปลงมันไม่เรียบเสมอนะครับมันก็จะมีน้ำขังมันแอ่งรอยวัวอย่างนี้นี่นะนี่ รอยเท้าวัว แต่ว่าเราก็เลือกไม่ได้นะครับเราเลือกความสบายนะครับ แล้วเรามาตัดหญ้าให้วัวกินก็โอ้ไม่ไหวนะครับเนี่ยแปลงนี้2 ไร่นี่โอ้โห ตัด2 รอบนะครับไปกลับก็พอแล้วนะครับวัว10 กว่าตัวเนี่ย ถ้าหญ้าผมยาวๆเนี่ยผมตัดแค่2 รอบนะครับ ไปกลับนี่หัวแปลงท้ายแปลงนี่นะครับ ไม่รู้กี่เมตรนะครับหมายถึงว่าถ้าเราทำเป็นระบบมันก็จะสบายอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วผมถ่ายให้ดูในระยะไกลนะครับ ช่วงนี้ช่วงเช้าก็รถ โดยสารรับส่งนักเรียนก็ไปแล้วแต่ก่อนผมก็ขึ้นรถคันนี้นะครับ ตัดไปนู่นสุดแปลงแล้วก็ตัดกลับมาพอ1 วัน แล้วก็เร็วด้วยนะครับ ตอนตัดไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเครื่องตัดมันเร็วแต่ว่าตอนหอบหรือว่าตอนเอาไปให้วัวกินเนี่ยโอ้โหนาน ตอนปั่นนะครับเนี่ยเหมือนกับแปลงนี้นะครับแปลงแพงโกล่าผมก็ยังปล่อยแทะเล็มทุกวันนะครับ ลักษณะก็ แปลงนี้เป็นแปลงที่ระบายน้ำได้นะครับเนี่ยแปลงแพงโกล่าจะอยู่สูงกว่าระดับทุ่งนาตรงนั้นนะครับระดับทุ่งนาตรงนั้นเพราะว่าต่อก่อนมันเป็นทุ่งนาเรารองรับน้ำจากตรงนี้ไหลลงไปนะครับ แปลงแทะเล็มของผมตรงนี้มันประมาณสัก7 ไร่ได้นะครับที่อยู่ในพื้นที่ข้างบนไม่ใช่ลุ่มที่ปลูกหญ้าใหม่ปลูกหญ้าใหม่ตรงนั้น10 ไร่นะครับที่ผมบอกว่าเวลาเขาเกี่ยวข้าวเขาก็วัดเอาแล้วก็ จ่ายเงินค่าเก็บเกี่ยวก็10ไร่นะแล้วก็แปลว่าแปลงนี้มัน17ไร่กว่า ในส่วนนี้ก็เป็นแบ่งเป็นป่าเป็น สวนไผ่เป็นพวกต้นมะม่วงเป็นสระน้ำที่ปลูก มะขามเทศแล้วก็ผักหวานไปตรงนั้นส่วนตรงนั้นก็ถมไว้ รออนาคตข้างหน้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นแปลงเดินที่เรานี่นะครับเนี่ย แปลงเดินที่เราปล่อยเลี้ยงตอนที่ เราได้เกี่ยวหญ้าให้วัวกินหรือว่าตอนที่เราทำนานะครับนี่ตรงนี้จะประมาณ3ไร่ได้นะครับแปลงปล่อยเดินที่เราล้อมไว้ส่วนตรงนี้เป็นแปลงแพงโกล่าเวลาเราทำนาเราต้องล้อมนะครับ ล้อมแล้วก็รดน้ำแล้วก็หว่านปุ๋ยแล้วก็ตอนนั้นก็ตัด จะเป็นการตัดให้วัวกินนะครับไม่ได้ปล่อยแทะเล็มอย่างนี้แต่ว่าตอนหน้าแล้งอ่ะหน้าแล้งคือหลังจากทำนาจะปล่อยแทะปล่อยลงแปลงเลยไม่ได้ตัด จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าแล้งจะไม่ได้ตัดหญ้าให้วัวกินนะครับ จะเป็นการปล่อยแทะเล็มเหมือนอย่างแปลงนี้ของผมนะครับเนี่ย แปลงนี้ที่ผมทำขึ้นมาก็จะได้ตัดหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งจะได้ตัดให้วัวกิน ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นฝ่ายข้างบนก็จะเป็นแทะเล็ม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ การบริหาร แปลงหญ้าของเรา ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ในชั่วโมงที่ <coughs> ในชั่วโมงที่ ในไม่ใช่ในชั่วโมงเขาเรียกว่าในช่วงที่วัวถูกมากนะครับวัวถูกมาก เราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนมีแปลงหญ้าเป็นของตัวเองหรือว่าเราจะลดการเลี้ยงวัวลงลดพื้นที่การปลูกหญ้าลงอีก หรือว่าจะลดแต่วัวลงพื้นที่ปลูกหญ้าให้เหมาะสมกับวัวแบบไม่ต้องเสริมเปลือกมะล้างไม่ต้องเสริมอะไรตรงนั้นเราก็มองไปถึงข้างหน้านะครับเพราะว่ามันเป็นต้นทุนของเรา วัวตัวละ 6-7 พัน แต่ก่อนตัวละ12,000 13,000 14,000เดี๋ยวนี้ตัวละ 7-8 พันก็ลงมาเยอะนะครับไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ย ปีหนึ่งได้ขายลูกวัวได้ ไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ยมันก็ตัวละก็โอ้โหไม่ไหวนะครับ อย่างน้อยต้องได้สักประมาณตัวละหมื่นก็ยังได้นะครับเดือนละพันโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ